สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเพื่อนๆ แฟนคลับเป็นต่อทุกคนเลยครับผม เอาละครับ คุยกันต่อใน อี พี นี้ปีใหม่นี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เป็น อี พี แรกของปีนี้ครับผม ซึ่งเรื่องราวมันสืบเนื่องมาจาก อี พี ก่อนนะเป็นเรื่องราวของพี่ทิพย์เนี่ยจูบพี่เป็นต่อนะฮะ เราก็เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้แหละ แต่ตัวอย่างก็เผยให้เราเห็นแล้วล่ะครับว่าพี่ทิพย์เนี่ยไปนอนกอดไปจูบพี่เป็นต่อถึงในห้องเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาสปอยให้ฟังนะครับ แล้วก็คุยประเด็นเรื่องราวของความรักทั้งคู่ด้วยว่าเป็นจริงหรือไม่เกิดขึ้นได้หรือไม่ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ต่อ บอกแล้วไงว่าอย่าคิด
เอาละครับ มันย้อนหลังให้เราได้ดูถึงฉากที่ทั้งคู่ได้จูบกันก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อจูบกันเสร็จแล้ว พี่เป็นต่อก็ของขึ้นนะฮะ <laughs> ของขึ้นแน่นอน ใครก็ของขึ้นนะ ผู้หญิงมาจูบอย่างนี้ จับอุ้มแล้วเดินเข้าไปในห้องเลยครับผม ในตัวอย่างเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเพื่อนๆน้องๆของพี่เป็นต่อเนี่ยไม่แอบส่องซ้อมเบิงอยู่เลยนะครับ <laughs> ว่าจะมีอะไรกันไหมพวกนี้ก็เดินเข้ามาคุยกันเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรกันนะฮะ <laughs> แทบจะแอบดูเลยก็ว่าได้ ที่สุดมันก็ตัดไปช่วงเช้านั่นแหละ ก็เลยทำให้เรารู้ว่าทิพย์เนี่ยนอนอยู่ในห้องของเป็นต่อจนถึงเช้าเลยล่ะครับ ออกมาก็ทำท่าเขินอายกันตามปกตินะฮะ แล้วก็แยกจากกันไป ทีนี้คณะเผือกแห่งชาติ <laughs> นำโดยเจมิน แล้วก็พี่ก๊อฟ แล้วก็โอ้อีกหลายคนเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกก็ตามพยายามเผือกสุดๆครับ อยากอยากจะรู้ว่าพี่ต่อกับพี่ทิพย์เนี่ยได้กันหรือยังฮะ คำถามบางคำถามนี้แทบไม่น่าจะ <laughs> ไม่น่าจะถามได้ในชีวิตจริงนะฮะ เช่น ถามว่าได้กันหรือยัง ออดออดจะจริงแก๊สกันหรือยัง เป็นแบบไหนบ้าง สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง คือจะถามว่ามีอะไรกันแบบไหนอะ <laughs> อันนี้แบบบอกตรงๆนะใน อี พี นี้นี่ สิบแปด บวกสุดๆนะฮะ มันไม่ใช่แค่ สิบสาม บวกหรือ สิบห้า บวกแต่ สิบแปด บวกมากๆ คือมันมีทั้งคำพูดที่พูดถึงการมีอะไรกัน ไปมีอะไรกันแบบไหน มีอะไรกันแบบนั้น เดินขาทางขาเกอะไร ว่ากันไปฮะ เรียกว่าว่าไปก็ dark อยู่เหมือนกันนะใน อี พี นี้ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพี่เป็นต่อก็ ซึมซึมมานะฮะผมก็ไม่รู้ว่าซึมซึมอะไรตอนแรกดู เพื่อนก็พยายามเซาซีเล้าหรือสุดท้ายน้องบูมนะครับเดินทางมาที่สำนักงาน บี เค แอล เลยแล้วก็มาถามพี่เป็นต่อว่าทำไมจะต้องไลน์บอกเลิกกันด้วยเอาละครับมันยิ่งทำให้เราคิดว่าสงสัยพี่เป็นต่อกับพี่ทิพย์นี่ได้กันแน่นอนแล้วพี่เป็นต่อเนี่ยอยากรับผิดชอบทิพย์เพราะพี่เป็นต่อเนี่ยอยากอยู่กับพี่ทิพย์อยู่แล้วก็เลยตัดสินใจไลน์ไปบอกเลิกเลยซึ่งในซิทคอมนะฮะก็บอกเราอย่างชัดเจนเลยครับเพราะพี่เป็นต่อไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยตอบไปตรงๆเลยว่าตอนนี้พี่เป็นต่อกลับไปคบกับแฟนเก่าพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกเนี่ยเฮ้เลยฮะดีใจรู้จากปากพี่เป็นต่อแล้วครับว่ากลับไปคบกันน้องบูมก็เลยตบหน้าไปฉาดหนึ่งนะฮะว่าอย่าทำอย่างนี้ถ้ายังมีใจให้คนอื่นทั้งหมดก็มาที่มินิมาร์ทครับผมในช่วงระหว่างนั้นเจมินก็หลอกล่อให้พี่ทิพย์มาโดยการที่ให้พี่ก๊อฟเป็นผีเข้านั่นแหละพอมาถึงเสร็จแล้วก็พยายามเค้นฮะเค้นไปเค้นมาพี่ทิพย์ก็บอกว่าไม่ไม่ได้พูดพี่ทิพย์ก็ไม่ได้พูดอะไรว่าได้กันหรือไม่ได้กันยังไงนะฮะก็เค้นกันไปเค้นกันมาสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะเค้นได้พี่เป็นต่อพี่วอกพี่อู๊ดพี่ยมก็มาสมทบที่มินิมาร์ทสุดท้ายเรื่องราวความเป็นจริงก็ถูกเปิดเผยครับเพราะว่าพี่เป็นต่อนี่แหละฮะก็เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่พี่เป็นต่ออุ้มพี่ทิพย์เข้าไปในห้อง ก็มีอาการกอดจูบครับซึ่งพี่เป็นต่อพยายามจะจูบครับแต่พี่ทิพย์บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต่อจูบทิพย์ไม่ได้แต่ทิพย์จูบต่อได้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังจากนั้นทิพย์ก็มากอดครับต่อก็พยายามจะกอดก็บอกว่าไม่ได้อีกทิพย์กอดต่อได้เท่านั้นหลังจากนั้นทิพย์ก็หงายลงไปฮะคือนอนหงายนะฮะและให้พี่เป็นต่อนั้นนอนแข็งปักอยู่คนเดียว <laughs> อะไรแข็งก็ไม่รู้แหละผู้ชายน่าจะรู้กันอยู่นะครับผู้หญิงก็รู้เหมือนกันนั่นแหละนอนแข็งปักอยู่คนเดียวครับแล้วทิพย์ก็หลับไปตอนนั้นได้รู้ว่าทิพย์เนี่ยได้สารภาพนะครับว่าตัวเองเนี่ยอกหักมาจากคุณภูมิครับแล้วรู้สึกเสียใจเนาะแล้วก็เศร้าใจมันว้าเหวยังไงไม่รู้ก็เลยอยากอยากอยู่กับคนที่ตัวเองรู้สึกว่าเขารักตัวเองบ้างก็เลยมาอยู่กับพี่เป็นต่อฮะรู้ว่าพี่เป็นต่อยังรักตัวเองอยู่ไงก็ไปกอดไปจูบนะครับจนทำให้พี่เป็นต่อแข็งปึกเลยนั่นแหละอาการเมาของพี่ทิพย์เนี่ยก็คือเธอกินเหล้ามาย้อมใจมาก่อนแล้วก็น่าจะเชิงรู้ตัวเองบ้างไม่รู้ตัวเองบ้างแหละว่าไปการกระทำอย่างนี้นี่มันมันน่าสิ้นดีนะฮะมันน่าจะสวดลวดไปเลย <laughs> สวดลวดให้มันเรียบร้อยไปเลยนะครับให้มันรู้เรื่องไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เอาให้มันแบบว่าสุดท้ายก็มาแต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันไปซะให้มันจบแต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้นนะพอเราเสร็จทุกคนก็เสียดายเสียอกเสียใจกันใหญ่เลยเพื่อนๆสรุปก็คือสองคนนี้ไม่ได้มีอะไรกันนะฮะทิพย์แค่เหงาอยากมีเพื่อนปลอบใจอยากมีคนรักที่เคยรักกันมาปลอบใจแล้วก็ห้ามให้คนอื่นทำอะไรตัวเองด้วยห้ามให้พี่เป็นต่อทำอะไรตัวเองแต่ตัวเองเนี่ยทำคนอื่นได้ แต่ที่ทำได้ก็คืออย่างมากจูบแล้วก็กอดแค่นั้นเองสุดท้ายพี่เป็นต่อก็อดไปนะ ไอ้ที่เราอุตส่าห์ลุ้นกันนะฮะจาก อี พี ที่แล้วว่าโอ้สองคนนี้จะกลับมาได้กันเย่คู่จิ้นในตำนานจะกลับมารักกันอีกแล้วสุดท้ายก็เป็นต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงาครับมันก็เหงาต่อไปนะฮะเพราะว่าซิทคอมเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆครับนี่เปิดหัวต้นปีก็ทำพี่เป็นต่อนี่แซดไปเลยนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ทรงแบดก็เลยแซดนั่นเอง <laughs> นั่นหมายความว่าจากนี้ต่อไปเรื่องราวของเป็นต่อยาวๆไปอีกเป็นปีครับยังไงยาวแน่นอนไม่จบง่ายๆแล้วก็คงลากเรื่องนู้นเรื่องนี้เอาเรื่องนี้เรื่องนั้นมาเล่นต่ออย่าลืมเรื่องของพี่หมอนน้องโจยังมีอยู่นะเจมินพี่ยมจะอยู่ด้วยกันได้นานไหมยังมีพี่วอกกับน้องเกรซอีกโอพอใจกับน้องแซนอีกนะฮะดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราคงจะต้องมาลุ้นกันต่อไปใน อี พี ถัดไปครับไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ อี พี นี้นะฮะลุ้นกันแบบแหมลุ้นกันจนน้ำลายเหนียวเลยนะ <laughs> คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีปีใหม่ครั บ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.